ดวงชะตาวาสนา ของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนที่มีดวงชะตา ฮวงจุ้ยติดตัวมาตั้งแต่เกิด จนทำให้ ดวงชะตามีโชคลาภวาสนา ในเรื่องของเงินทอง คนที่เกิดในราศีกุมนั้น อาจจะรู้ตัวหรือไม่รู้ตัวก็ตาม แต่ชีวิตของคนที่เกิดในราศีนั้น เมื่อชีวิตก้าวขึ้นสู่วัยกลางคน ถึงคราวดวงชะตาจะพลิกผัน จากฟ้ามือจะกลายเป็นหลังมือ จากดวงร้ายจะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมีก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล ในปีนี้ คนที่เกิดในลัคนาราศีกุมนั้น ไม่ว่าจะเป็นหญิงหรือชาย ในตำราโบราณ โหราศาสตร์ยังได้กล่าวไว้ว่า ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น ในช่วงนี้จัดได้ว่าถูกจัดเป็นอีก12ราศีที่มีดวงชะตาโดดเด่นในรอบ10ปี เลยก็ว่าได้ ถือว่าดวงชะตาวาสนาของชาวราศีกุมนั้น หนีไม่พ้นความร่ำรวยอย่างแน่นอน เพราะเงินล้านจะหล่นทับแบบไม่ทันตั้งตัว ในปีนี้และเดือนนี้เป็นต้นไป ตัวท่านนั้นจงเตรียมตัวและเตรียมใจกันเอาไว้ให้พร้อม เพราะในช่วงนี้โชคลาภรวยครั้งยิ่งใหญ่จะเข้ามาเยือน จนทำให้ดวงชะตาชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน โกยเงินล้านแต่เพียงเท่านั้น สามารถเอาเงินก้อนนี้ไปปลดหนี้ปลดสิน ถอยรถป้ายแดง ปลูกบ้านหลังใหม่ ซื้อทรัพย์สินที่มีค่าตามสบายใจได้เลย ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ เพราะหมอดูอยากจะบอกว่า ห้ามตกใจเป็นเด็ดขาด เพราะดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นดวงชะตาวาสนา ที่จะมีโอกาสสูง จะถูกหวย รวยทรัพย์รวยโชค และจะมีโอกาสสูงที่จะถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าดวงชะตาของตัวท่านนั้น จะปิดตาจับจะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี จากดวงร้ายก็จะกลายเป็นดวงดี จากที่ไม่เคยมี ก็จะกลายเป็นเศรษฐีหน้าใหม่ในวงตระกูล คนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนที่มีความต้องการ ที่อยากจะให้ชีวิตประสบผลสำเร็จกว่าคนที่เกิดในราศีอื่นๆเลยก็ว่าได้ เพราะคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนที่มีความปรารถนาแรงกล้า และจะเป็นคนที่มีความชัดเจน ต่อความคิดของตนเอง เพราะคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนที่อยากได้อยากมี และคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนคิดไวทำไว จนทำให้ผู้หลักผู้ใหญ่ที่เข้ามาพบเห็น หลงรักหลงเสน่ห์ของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น และจะมีผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้ความอุปถัมภ์ค้ำชู ถ้าคนที่เกิดในราศีกุมนั้นทำงานทางราชการ ก็จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ถ้าทำการค้าขาย ก็จะขายดิบขายดีแบบสุดๆ จนทำให้คนที่เกิดในราศีกุมนั้นร่ำรวยเป็นมหาเศรษฐีเงินล้าน เพราะคนที่เกิดในราศีกุมนั้น เป็นคนที่มีบุญเก่า และจะมีเทวดาคอยหนุนนำชี้ทางให้แก่ชีวิต ทำให้ค้าขายหยิบจับสิ่งใด ก็จะเป็นเงินเป็นทองไปเสียหมด ในปีนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น จะปิดตาจับจะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ทำให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านในชั่วข้ามคืน ในปีนี้ ดวงชะตาของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น มีโอกาสสูงที่จะถูกหวยรวยเบอร์ หรือถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ถึงว่าตัวของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น จะปิดตาจับจะหลับตาซื้อ รางวัลที่หนึ่งก็จะเข้ามาหาอยู่ดี ทำให้ชีวิตจะได้นอนนับเงินแสน เงินล้านในชั่วข้ามคืน ความทุกข์จะหายไป ความร่ำรวยจะเข้ามาทดแทน เงินไหลนอง ทองไหลมา และในช่วงนี้จะมีเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีท่านเคารพและบูชา จะมาเข้าฝัน บอกเลขบอกเบอร์ให้แก่คนที่เกิดในราศีกุม บั้นปลายของคนที่เกิดในราศีกุมในช่วงนี้ เพื่อหมดภาระดูแลลูกหลานแล้ว ส่วนใหญ่ก็จะมักเข้าวัดเข้าวา รักษาศีล จำภาวนา ในการทำนายดวงชะตา ของคนที่เกิดในราศีกุมนั้น ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าอยากให้ดวงชะตาวาสนาดีขึ้นแบบสุดๆ และดีขึ้นตลอดไปนั้น แม่หมอขอให้ทุกท่าน หมั่นทำบุญ ทำทาน รักษาศีลห้า ไหว้พระสวดมนต์ก่อนนอน ทำดีต่อพ่อและแม่ ช่วยเหลือสัตว์ร่วมโลกที่ตกทุกข์ได้ยาก แม่หมอขอการันตีเลยว่า ชีวิตของท่านนั้น จะมีความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดก็จะได้สิ่งนั้น ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน ทรัพย์สินที่มีค่าต่างๆ ก็จะกลายเป็นความจริงอย่างแน่นอน